นะครับทีมงานดีเจต้องเมานะครับ และที่คุณผู้ชมเห็นว่าเป็นโสดของทั้งศูนย์สองตัวอีกแล้ว เสียใจนะ คนที่ดูอยู่เนี่ยช่วยเสียงให้เราหน่อยนะ
โอเคล่ะนะคะ สวัสดีค่ะชาวพัทยาทุกคน โอ้โห มันกันมากๆเลย เอาล่ะนะคะขอพักไว้สักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรากลับมาด้านหน้าบริเวณบนเวทีของเรากันต่อละกันนะคะ ต้องขอความรบกวนด้วยสำหรับนะผู้ที่มานะร่วมกิจกรรมของเราวันนี้นะอย่าสาดน้ำขึ้นมาด้านบนนะ เพราะว่าด้านบนนะคะมีเครื่องเสียงอยู่นะคะรบกวนหน่อยนะคะ ต้องขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่วันไหลนะสิงห์ Live Water Festival พัทยาบีชนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชร่วมกับบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะ ต้อนรับในส่วนของเทศกาลและวันสงกรานต์กับกิจกรรมสุดมันค่ะ Music Water นะคะแบบ non-stop กันเลย เอาล่ะขอถามนิดหนึ่ง รู้ไหมว่าเราสนุกกันกี่โมงถึงกี่โมงวันนี้ เที่ยงวันยันเที่ยงคืนไปเลยโอเคไหม เอาละค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้อย่างแน่นอนถ้าขาดในส่วนของผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ ลำดับนี้ค่ะดิฉันขอเรียนเชิญค่ะ คุณรัตนชัย สุทธิเดชานัยค่ะ ประธานกรรมาธิการการท่องเที่ยวและกีฬา คุณสรันตันติจำนันผู้อำนวยการศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนค่ะ คุณเบญจวรรณเพชรพันธ์ผู้จัดการกลุ่มสินค้าห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลสาขาพัทยาค่ะ คุณวิรุณภัทรมนัสกุลค่ะ ผู้จัดการแผนกฝ่ายพันธมิตรและกิจกรรม บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดค่ะ คุณธีรพรจิตนาวา ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชขอเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกๆท่านของเราด้วยนะคะ ซึ่งเป็นในส่วนของผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะคะ และลำดับ